ความสุขของเฮามื้อนี้ แม่แม่ทั่วโลก ก็ได้เห็นพ่อลูกได้อยู่นำกัน เศร้าดราม่าหยุดดราม่านะคะอืม วันนี้นะคะ ซี อี โอ Masterpiece ขึ้นมาไลฟ์ หลายๆคนจับจ้องคิดว่าจะมาโต้ ด่านะคะอืมแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ เนาะดราม่าสิ่งที่เกิดอืมนะเห็นแท็กไปหา Masterpiece Masterpiece ลุกขึ้นมาเคลียร์ว่าตัวจริงตัวใหญ่นะระหว่างสองบริษัทใครเป็นเจ้าของอุ้ย แถมมีตัวป่วนนะคะเข้ามาเรียกร้องทำขอโทษ โอ้ยเขาบ่สนค่ะเขาบ่แคร์ค่ะมีโอกาสได้ขึ้นมาพูดวันนี้โฆษณาไปซะเลยว่าสองบริษัทใหญ่ร่วมกันนะด้วยเหตุผลกลใดเขาดูด้วยลายลักษณ์หลักฐานนะความเป็นจริงกับชีวิตเล่นๆหัวๆเนาะฟาดกันไปเวียงกันมาบ่เกี่ยวกับเขาโปรโมชั่นทำนมทำจมูกทำแก้มฉีดซิลิโคน กุบเลยอุ้ยแมนบ่พี่น้อง อ่าพอลูกแต่งตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ตาหักขนาด
เจ้าอยู่ไปใส่ยาย
โอ้เจ้าสิไปใส่ยาย
ญี่ปุ่นสิ
เตรียมขึ้นเครื่องห้าทุ่มคืนนี้นะคะพี่น้องค่ะ
ไปกับใครล่ะ เบื่อเย็นบ่ล่ะ
โอ้ย
ไปไอ้หยังเขาไปดูหรอคือไปโตเกียวไม่ใช่หรอเราจะไปภูเขาไฟฟู
ความสุขของลูกสาวลูกสาวชอบอืม
เคยไปหรือยังล่ะ กับใคร เหรอ
อื
หนูไปญี่ปุ่นกับใครคะ
ม
ปีเมื่อกี้ แล้วใครอีก น้ำตาล ปีเมื่อกี้น่ะจำได้ไหมที่เป็นหิมะน่ะไปดูแพนกวิน
น่ารักแล้วการใส่ใจดูแลเนาะจับบายลูดป้อนข้าวลูกพยายามเวลาน้อยนิดอยู่กับลูกตลอดเวลาเราก็จะได้เห็นภาพสวยงาม ช่วงไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนี่แหละพี่น้องคะ
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องหิมะ
น่ารักเด็กๆกำลังน่ารักนะคะ
เป็นอันนั้นเป็นอันเป็นเจ้านางเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยเหรอเขาไม่ต้องเอา
ลูกสาวก็กำลังคุยเก่ง อืมลูกชายก็โอ้ยครูแฝดคักนะคะเนาะไม่มีคำไหนติชมนะคะโอ้ยนะตาสังคือกันหมดทั้งสามว้าแต่งตัวคือกันอีกต่างหากพี่น้อง <laughs> โอ้ยความสุขยาเนาะ นั่งเบิงหลานอยู่กับลูกชายเห่าแหมโอ้ยผู้ใดคิดมีความรู้สึกแบบยายเด้ออืมยิ้มแท้ยิ้มแท้นะคะดู อ่าพออย่าบ่น้อย ครูแฝดนะ พลังสองเบิ่งเพิ่งยิ้มมีเสน่ห์ ป้อนข้าวป้อนปลากันเนาะ อุ้ยแล้วคุยจ้อยจ้อยกำลังเว้ากำลังจาเป็นนกแก้วนะฮะอันนี้ก็กำลังตาหักเนาะฝึกตามเอี้ยพี่น้องเอ้ย เนาะก็ขอบคุณผู้เลี้ยงดูแหละอืมสดใสช่วยกันเติมเสริมความสุขตรงนี้เถอะนะอืมจริงๆ